ถอดหัวฉีด
อาจารย์อธิบายด้วยกันเลยนะ
อ่า อ่าถอดปลั๊กหัวฉีด ปลั๊กหัวฉีดนี่หนึ่งปลั๊กหัวฉีดอยู่ไหม
อาจารย์เอาอาหารอะไรบ้าง สั่งไปเลยนะ นี่ที่ผิดใช่ไหมอาจารย์
ที่ผิดที่ผิดที่ผิด
อ่าถอดปลั๊กหัวฉีดโอเคพอเอาเอาที่อื่นเลย
อ่า
จุดอื่นเลย
ถอดหัวฉีด
ถอดหัวฉีดฝั่งโน้น
หัวฉีดก็คือเนี่ย
ตัวเนี้ยนะครับ
อ่านั่นแหละแจมา
เอาเอาเอาประแจคาไว้เฉย
แจสองตัวอ่า
ประแจคาเฉยโอเคอาจารย์ถ่ายรูปเลยครับ อันนี้ถ้าที่ผิด ไปถอดหัวฉีด โอเค หัวเทียนนะผิดไหมไม่ไม่ผิด
หัวเทียนผิดตรงที่ไม่ ไม่ได้เป่า
โอเค
ไม่ได้เป่าลมอ่า
โอเคเอาเอาท่านถอดเลย ถอดเลยดึงมาเลย โอเคจริงๆแล้วต้องเป่าลมก่อนนะโอเค
แล้วก็ถอดหัวเทียนโดยไม่ใช้ ล็อกใช้ประแจแหวน
อ้าวไปเอาประแจแหวนมา
เอาประแจแหวนมา
ประแจแหวนรู้จักประแจแหวนนี่ ประแจแหวน
ไม่ไม่ประแจแหวนเลยไม่ได้ใช้ลูกบล็อก
ประแจแหวน เอาประแจแหวนใส่
แหวนใส่เข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เขาถ่ายรูป เดี๋ยวอาจารย์บอกผมผมถ่ายอย่างนี้ไป โอเค เอาละ
อืม แล้วก็ถอด เรือนลิ้นเร่ง ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เอาไขควงแย่เข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็ถ่ายรูป
ควงแย่เข้าไป หัวขึ้นหัวขึ้น
หัวอย่าบังหัว
นี่ควงตัวเล็กดิตัวนี้
เออ หัวไม่ต้องก้มไปอ่า
วันนี้